สองทีมอีกหนึ่งครั้งครับผม
นี่ครับความกำลังใจล้นหลามครับ
ถูกต้องครับผม
นักเรียนผู้ปกครองแล้วก็นักกีฬาทุกท่านครับขอบคุณทุกๆคนครับที่เป็นส่วนหนึ่งของกีฬาในวัน
Quarter 4นะคะ
นี่ครับ
นี้ครับ
ใครคิดว่าในสนามไม่มีคู่หูผมไม่เชื่อ
คู่นี้ขอลูกหนึ่งเขาบอกลูก
แล้ว
โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวให้อีกลูกหนึ่งครูแม็กบอก และจังหวะนี้อยู่ที่วอหล่นแล้วครูแม็ก
หล่น หล่นให้คุณลิชี่คุณลิชี่3แต้มเรียบ
ยังอยู่
มาโอ้โห
โอ เค ซึม และจังหวะนี้
ขอจอบนะครับเมื่อสักครู่นะครับชูลงไปตัดมาที่หมู่ภูเขาลูกนี้เรียบยังครับมาพ่อใหญ่
แล้ว
ครูแม็กอีกแล้วครับลูกนี้
โอ้ ซึม ซึม
ฟาวก่อนครับ ลูกนี้ครับเจ้าเอ็มไปทำอะไรครูแม็กครับ ลูกนี้โอเคครับนี่ฮะน้ำใจนักกีฬาครับฟาวเล็กฟาวน้อยครับต้องขอโทษขออภัยกันครับ
ใช่ครับผม
กีฬาบาสเราอาจจะมีการกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆครับเป็นธรรมชาติของกีฬาครับแต่สิ่งหนึ่งเราต้องขอโทษกันดูคุณแม่ครับลูกนี้ลูกที่หนึ่ง เรียบ ยังฮะ ให้โอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งลูกครับสำหรับคู่แม็กครับจะทำคะแนนหนีห่างไปได้หรือไม่ เรียบยังครับมาที่ครูแม็กอีกครั้งหนึ่งสามยังฮะมาพ่อหลนให้คุณลิชี่ คุณลิชี่นี่ฮะจับ รวดไปโดนตัดได้ของปู่ภูเขาเรียบ แต่ยังกลับมาได้ครับครูลิชี่ใจครูแม็ก ครูแม็กมองมาให้พ่อจ๊อบแต่โดนตัดไปได้ครับสำหรับปู่ ภูเขา มาพ่อหนึ่ง เลี้ยงเข้ามาเรียก
เนี่ย
มาตัดได้พ่อหลนพ่อหนึ่งมองใจหันหลังแต่ไม่รู้กันโดนครูแม็กชวนไป
แล้วครูแม็กมาอีกแล้วจ้า
เรียบ
ยังอยู่เอาเอ็มยังไงเอา เอ็มไปต่อเอ็มอย่าเพิ่งยอมไป และจังหวะนี้มาที่เจ้าเอ็ม แล้วให้สวยมาก และยังอยู่
ให้คุณลิชี่มองหาคุณแม็กแต่ยังไม่มีที่ว่างให้คุณแม็กครับคุณลิชี่เรียบเรียบ
ยังอยู่
เรียบ เรียบรอ้
โอ ใครก็ได้ครับเตะสกัดขาคูลิชี่หนึ่งครั้งครับเพราะผมมันไส้ครับผม แกพลิ้วเหลือเกินครับ และจังหวะนี้มาที่
ข้อหนึ่ง มาให้เอ็มชู3แต้ม แต่พ่อใหญ่ตัดได้ครับมาให้พ่อจ๊อบโอ้โหแรงไปครับสำหรับลูกนี้ฮะ
โอ้โหและจังหวะนี้นะครับต้องขอบคุณ บอลบอยด้วยนะครับ สำหรับพ่อบิ๊กนะครับเป็นทุกอย่างให้ทุกคนแล้ว
จริงๆเขาไปวอร์มนะครับเขาไม่ใช่บอลบอยครับ
อ๋อ เราวิ่งเมื่อกี้นะครับ เอานะครับมาที่พ่อชาย พ่อชายมองที่เอ็มแล้วเอา
เลือก
แล้วเอ็มวิ่ง speed
นี่ครับฉวยโอกาสนี่ครับ เหมือนนัดกันมาสำหรับครูลิชชี่แล้วก็พ่อครูแม็ก
ซึม ซึม ขอเวลานอกครับ ทางภูเขาขอเวลานอกครับ
ไว้ใจไม่ได้เลยนะฮะถ้าบอลอยู่ที่มือครูลิชชี่จะมองไปหาครูแม็กครับ
ใช่ครับต้องให้เป็นคู่หู แม็กลิชี่ลิชี่แม็กนะครับผม
แต่ไม่น่าเชื่อนะครับ
ครับ
เขาแพ้หมูมดมาครับ
อ๋อ ครับผม
สำหรับนักกีฬาคู่ต่อไปนะครับหมูมดและนกเงือกนะครับ
ขอให้ทำการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยใครยังหิวให้เดินไปทานข้าวก่อน มันอาจจะจุกตอนเล่นนะครับถ้ากินตอนนี้เพราะมันต้องใช้เวลาย่อยประมาณ2 ชั่วโมง นะครับผม
ครับผม
แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆมีอาหารน้ำดื่มหรือว่าขนมหวานที่อร่อยๆอยู่ทางเต็นท์สีขาว ไปกันต่อ
สัญญานะครับสำหรับต่อไปครับเอาของ ผมอันนี้ผมชุดแทบตายเลยเมื่อกี้นี่ผมไม่รู้ว่าผมมาพูดแป๊บเดียวจะได้ของรางวัลนะครับเมื่อกี้ผมชุดลุ้นแล้วลุ้นอีกนะครับขอบคุณพ่อบิ๊กนะครับโอเคครับสำหรับของรางวัลนะครับตัดมาเกมการแข่งขันนะครับใน
นะครับ
quarter ที่4ครับ
และจังหวะนี้อยู่ที่ข้อหนึ่ง มาที่เจ้าเอ็ม มาที่เจ้าพีและมาที่โอลานโอ้โหชุดนี้เป็นชุดวัยรุ่น มีแต่วัยรุ่นอย่างนี้แล้ว ยังอยู่ มีแต่วัยรุ่นเอ็มเอ็มมองเอ็มเอ็มวิ่งเอ็ม จับคุณแม็กเลยเอ็มวิ่งตามคุณแม็ก
พอยเอาอย่าง
เอาแล้วจังหวะนี้มันเป็นการแก้เกม แล้วโอ้ยังทัน แกยังวิ่งทัน เอา
พอรถเรียก
ยังอยู่ โอพี ทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันแล้ว
เรียบ
แล้ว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 
ร้อย เฮ้ยเฮ้ย
ยังโอ้โห
เรียบโอ้ นี่ตัดไว้ทันครับสำหรับแม็กเอ็ม
เอ็ม โอ้
ฮิ
แล้ว
พอหลนตัดมา
โอ้โหจังหวะเมื่อกี้โอ
พอต้น้ พอใหญ่
เอ็มหลังเอ็มหลัง
โอลานตัดได้ครับ
แล้วมาที่พ่อหนึ่ง พ่อหนึ่งมาชุดนี้พ่อหนึ่งมาพีโอลานแล้ว
เรียบ
แล้ว
เรียบ
ยัง อยู่
เรียบ
แล้ว
เรียบ มาพอต้นครับตัดไปได้พายัดมาที่
พอเบล
เบลให้พ่อหลน พ่อหลนนี่ครับให้เพื่อนเติมสำหรับแดนหน้าครับจะขึ้นเกมอย่างไรให้แม็ก
เอาละครับสอง
แย่งชิงกับเอ็ม
เอา
ชิงกับ
ไปแล้ว
นี่
เอ็มบอกไปก่อนเลยไม่ทันแล้ว เอาโห
โอ้นี่ครับสตินะได้เปรียบจริงๆครับสำหรับบาสเกตบอลครับขอเวลานอกสำหรับหมู่ดอกไม้
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวแล้วฮะโอเคครับ เปลี่ยนตัวครับสำหรับหมู่ดอกไม้ครับ
ครูแม็กครับอย่าเพิ่งเข้าที่นั่งครับ เชิญเรือพยาบาลเพื่อตรวจฉี่ได้เลยครับครูแม็ก ไปกันต่อ สำหรับคุณดอกไม้
พอเบล
เอาละครับตอนนี้ เหมือนทางฝั่งดอกไม้จะเปลี่ยนรูปแบบเกมเพราะเปลี่ยนตัวจี๊ดของทีมออกไปแล้ว
ลิชี่
ขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับเพื่อความตายครับ
โอเคครับ
ขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะครับหมู่ภูเขาครับหมู่ภูเขา
ตัว M ครับ M ครับM เปลี่ยนตัวครับ
เปลี่ยนตัวนะครับสักครู่นะครับกรรมการ
นี่ครับมาดูการแก้เกมของหมู่ภูเขาครับจะเริ่มเล่นอย่างไรดีฮะ
หาอะไรไหมครับ
ครบแล้วครับสำหรับตัวผู้เล่นหมู่ภูเขาครับ
ครบแล้วครับครบแล้ว
เริ่มลุกจากพ่อหนู
และจังหวะนี้มาแล้วครับพอทางฝั่งนั้นแล้วโอลานหมุน
เรียบ
ยังอยู่
ร้อย เรียบ
และตอนนี้มาที่พีเจอคูลิชี่เอาคูลิชี่พาบอลไปแล้ว ซึ่ง
เรียบ ต้นชุดลงไปครับ2แต้มครับ
และทางฝั่งของ
คะแนนหนีห่างเรื่อยๆครับ
พ่อหนู และพีพาไปแล้วยังอยู่ และลิชี่มองแล
มองบนไม่มีใครครับ
้ว มาที่พ่อเบลแล้ว
เรียบ
ยังอยู่พอพีเคสวนกลับมาที่พีระมิด ไปแล้ว
เรียกให้เพื่อนเติม
มาแล้วจ้า แล้วพอทีเคกับพ่อหนึ่งเล่นกันแล้วยังไง วาง
เรียบ
ซึม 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 และจังหวะนี้อยู่ที่ภูริชีมองแต่พ่อหลนยังไม่ได้มองเลยส่งไปทางขวา
ครับมาที่พ่อต้นครับทางด้านขวาตัดมาให้พ่อหลนพ่อหลนให้พ่อใหญ่ลูกนี้ชูดเรียบร้อ
โอ้โห
ย
ซึม ซึม ซึม
การแก้เกมของดอกไม้ครับทำให้คะแนนหนีห่างขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ตอนนี้ทางฝั่งของหมู่ภูเขาต้องตีตื้นแล้วโอ้โหนิดเดียวแล
3 พอต้น้
วโอ้โหเลย
เร็ว
จังหวะนี้หมู่ภูเขาตัดบอลได้แล้
เรียบ เรียบ
ว ยังอยู่มาที่ข้อหนึ่ง บอกขอวางแล้วยังอยู่ จะทำได้ไหม
พ่อใหญ่คว้าไม่ทันครับ
ไปกันต่อแล้วมาที่ลิชี่มอง โอ้โหหลอกเร็ว ยังไง มาที่
เร็ว3แต้ม
3ยังอยู่ยัง
3แต้ม ไม่ได้ครับภูริชีขอโอกาสไม่ได้ครับพ่อต้นเองเรียบ
อยู่ พอทีเคบอกไป
ไอพี่
แล
เรียบ้
วซึม
ร้อย
ซึม
ครับคะแนนตีมาเรื่อยๆครับสำหรับหมู่ภูเขา
ซึม อันนี้เราส่งตรงจากสาธิตศิลปากรเลยนะครับสำหรับเจ้าพีคนนี้ เคยเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลของเพลินพัฒนา นะครับและไปต่อมัธยมปลายที่สาธิตศิลปากร แล้วไปทางขวา
เร็ว3แต้ม
ได้ครับ
ภูริชี3เรียบ
ขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับ
สำหรับหมู่ ภูเขา ล้านครับ
ขอเวลานอกด้วยนะครับผม
ขอเวลานอกสำหรับหมู่ดอกไม้ครับ ถือว่าเป็นช่วงหายใจแล้วกันนะครับ
โอ้แต่ยังไงก็ได้ยังไงก็ช่างนะครับ ก็ต้อง ชมทั้งสองทีมจริงๆครับว่าสูสีกันเลยทีเดียว คนภาคถึงกับคอแหกคอแห้
เรามาดูกันครับสำหรับ4คะแนนนะครับหมู่ภูเขาจะทำได้หรือไม่ครับ กลับเป็น
สี่คะแนนตรงไหนครับครูหมีขอไปอยู่ที่15ครับครูหมี
โอเคครับพอ มาดูครับ สำหรับอีก1นาทีกับอีก51วินาทีครับ
ใช่ครับผม15ถูกแล้ว14คะแนน
14คะแนนนะครับจะทำได้หรือไม่ครับ
แต่ตอนนี้นะครับเราจะมองไปทางฝั่งขวา ของสนามจะเห็นได้ว่ามี นักกีฬาบาสของอินดี้ครับเจ้าอินดี้กำลังซุ่มซ้อมอยู่
เมื่อสักครู่นี้ครับเกมรุกของภูดอกไม้นี่ครับทำได้ดีเดียวทีเดียวเชียวนะครับ
เชียวครับ
ต้องชื่นชมเกมรุกครับมาดูการแก้เกมครับกับอีก1นาทีเศษที่เหลือครับ
เอานะครับ5 คนนี้ของหมู่ภูเขาครับ
เวลาครับขอเพลงครับเรียบ
เวลา
มาคนหนึ่งเรียกเรียก
เอา ยังไม่ลงแล้วจังหวะนี้
และพ่อโอครับ เล่นกันสั้นๆง่ายๆ
ช็อตคอกมา
ครับ
แล้วพอก๊อฟ
เรียก
ยังอยู่ แล้วพอหนูบอกไปไปไป ทันไม่ทัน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 แล้วยังอยู่
ยังลุกอย่างต่อเนื่องครับสำหรับภูเขาพี่
เออ
เรียบร้อย
ซึม ซึมซึม
ตีตื้นมาเรื่อยๆครับกับอีก1 นาทีนิดๆเศษๆที่เหลือครับสำหรับภูเขา
แล้วจังหวะนี้เอ้า
นั่งกับพื้นสนามไม่ดีครับคุณพิชชี่ครับ
คุณจี้บอกขอโทษครับ
เข้าใจครับสนามเราอาจจะมีขาบ้างครับ
อาจจะมีเม็ดทรายครับ แล้วมาที่เจ้าพีพาอีกแล้วยังอยู่ จังหวะนี้เอ้า
พยายามเล่นเกมรับทำได้ครับ
แล้ว
มาคูริชิมองหน้าอย่างเดียวครับมาพ่อโอ้
แล วจังหวะนี้เอ้าคุณแม็กลงมาตอนไหน
เรียก
ยังอยู่ ระวังนะครับไปกันต่อไปกันต่อ แล้วยาวๆมาที่พอหนึ่งแล้ว
เจ้าพี
ซึม
เรียบร้อย
ซึม ซึม
นะครับเหลืออีก10 คะแนนนะครับสำหรับหมู่ภูเขาครับ
และตอนนี้มาที่10คะแนนสุดท้ายเอาแล้วเอาใครก็ได้
ครับ
ใครก็ได้แล้ว
เอาดู เรียบ
เอา ทันไม่ทัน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 ทัน
โอ้โหนี่ครับรวมเลยครับทำให้เกมของหมู่ดอกไม้รวมเลยครับ ลุกอย่างต่อเนื่องครับอีก5
เอา
วินาทีครับ
ต้อง3คะแนนอย่างเดียว แป๊บนึงนะครับเหมือน
พอต้นจะบอกว่าต้องใจเย็นๆครับพอต้นบอกว่าใจเย็นๆคุมเกมรับดีๆครับ
8 วิ8วิ เดี๋ยวอิงตาม shot clock นะครับ8วินะครับผม
เดี๋ยวครับ
ต้อง3คะแนน2ลูกครับถึงจะทัน
เหลือ 8 วินาทีครับ
ไปแล้ว
เรียบ
โอ้ย
โอ้
จังหวะนี้แล้วจะทำยังไงจะทำยังไง จะทำยังไง
4 3 2 โอ้
โอเค ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีม ขอให้นักกีฬาทั้งสองทีมลงจากสนามด้วยครับผมเพื่อ เข้าแถวเพื่อขอโทษนะครับขอโทษกับจังหวะกระแทกกันบ้างนะครับเพราะกีฬาอาจจะมีกระแทกกันบ้าง แต่สุดท้ายนี่นะครับภาพที่เราอยากเห็น การขอโทษกันน้ำใจนักกีฬา
หลังจบเกมครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับเราคือมิตรภาพที่ดี